ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้ก็มีงัวราคาย่อมเยา บริการส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกบริการเก็บเงินปลายทางมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ทางช่องกับบริการรับจัดส่งทั่วประเทศแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ามันไกลกันตามส่งฟรีแล้วก็ต้อง มีค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับค่ารถเพิ่มขึ้นก็ตามแต่ตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับท่านใด อยากนำไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์หรือว่าไปขุนเนื้อระยะสั้น กาลองพิจารณามานะครับเบอร์โทรศัพท์กับ065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด งัวมีทั้งหมด3ชุดด้วยครับพี่น้องครับ ราคายก3ชุด8ตัวนี่ บอกขายเลยกับ 38,500 บาทครับส่งฟรี200 กิโลเมตรบัดนี้มาเมืองราคาแยกครับพี่น้องครับราคาแยกก็ย่อมแพงขึ้นไปก็ราคายกด้วยครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ต้องเข้าใจน้ำครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดที่หนึ่งครับใกล้ชุดใดชุดนั้นนะครับพี่น้องครับ นี่ชุดที่หนึ่งเป็นชุด3ตัว ในราคา 18,700 บาท ท่านแสดงว่าแบบใดครับนี่ครับตัวแม่แยกลูกรุ่นท้อง นี่ สูงเมตร30บวกลบ2เป็นงัวลูกแรกเลยครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกเพิ่งแยกลูกไปครับพี่น้องครับ ชุดนี้มี3ตัวครับ 18,700เนี่ย เอาแล้วก็งัวสาวไทยรุ่นส้นขวบ2แม่ ครับตัวแดงเนี่ย ครับตัวแดงครับตัวขาวครับตัวขาวที่ออกหน้า นี่ครับคู่กันนี่ครับชุดที่หนึ่งนี่ครับมี3ตัว พ่อเลี้ยงนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัวมีทั้งหมด วันนี้มามึง ชุดที่สองครับกับ18,700 บาทครับ ประกอบด้วยแม่ลูกเมียงูลูกแรกแม่สูง130บวกลบ2แม่ทับผ่านรอบได้3 เดือน4 เดือนเอาไปรุ่นทองเอาลูกสาวอายุ8 เดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่จะเป็นงัวกลางบ้านเฮาครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวสาวกำพร้านี่ครับ ตัวข้างบนนี่ครับ นี่อายุ2 เดือนนะครับพี่น้องครับแม่ไปเวียดนามแล้วครับ แต่ว่าบ่ต้องไปป้อนนมครับพี่น้องครับมันเป็นงัวแข็งแรงกินหญ้ากินฟางหรอครับกินห้ำหรอครับ บ่ห้องหานมจักเทีย แล้วก็ลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกสาวอายุ8 เดือนนี่ตัวเหลือง นี่ครับ18,700 บาทเช่นกันครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดที่3ชุดสุดท้าย ผู้ใดมักงัวชาโลเล่ ลูกผสมนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวอายุ5-6 เดือน นี่ตัวที่หนึ่งเนี่ยในราคา13,500 บาท ครับตัวที่หนึ่ง นี่ชุดสุดท้ายครับชุดที่สาม พุ่นตัวที่สองครับพี่น้องครับ สายเรื่อยๆครับเพราะว่ามีอยู่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาสายเนื้อกินยาดีครับง้อเล่ครับ อ้วนครับเป็นอันเนื้อก็ได้ครับสองตัวนี่ครับ นี่ ชุดที่สามสองตัว13,500 บาทนะครับพี่น้องครับ ในกรณีพ่อแม่พี่น้องยกชุดที่หนึ่งสองสามผมชิดแชร์38,500 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรี200 กิโลเมตรนอกเหนือจากผมส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วผมก็รับจะส่งทั่วประเทศแหละครับพี่น้องครับ หรือท่านใดอยากเดินทาง มาชมตัวจริงมารับเองกับปักหมุดมาอบต.บ้านฝาง มาหอดอบต.มาหอดจอดถึงเราโทรมาหาผมเดี๋ยวผมจะบอกทางเข้ามาขอกงัวครับขอกงัวกับอยู่บ่ห่างไกลจากที่ทำการอบต.หรอกครับพี่น้องครับ เนี่ยผมว่าพ่อเลี้ยงอยู่เลยครับ พี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยครับถ้าแยกมันก็สิแพงก็ยกครับพี่น้องครับถ้ายกก็เอาละกำไรต่อตัวนี่บ่หลายครับเอามาร่วมกัน ขายยกให้แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปทำกำไรต่อแต่ว่าถ้าแยกก็ต้องเข้าใจครับ มันก็บ่ได้ราคายกนะครับราคาแยก พอยกนี่มันมาน้ำกันก็ขายไปน้ำกันก็เอากำไรบ่หลายนะครับพี่น้องครับมันออกยกชุดมันได้เงินก่อนขึ้นแต่ว่าเอากำไรบ่หลาย แต่ว่าถ้าแยกก็ อย่างที่นำเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้จะไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ